พอพูดถึงความตายต้องบอกให้หยุดหยุดอย่าได้พูดไม่อยากฟัง ฟังแล้ว มันไม่สบายใจไม่เป็นมงคลเอาเสียเลย พระพุทธเจ้าตั้งแต่วันที่พระองค์ตรัสรู้มา ก็ทรงทราบแล้วว่าจะปรินิพพานในวันไหน แต่พระองค์เลือกที่จะบอกก่อนตายสามเดือนแก่พระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์อีกสามเดือน เราตถาคตจักปรินิพพาน แม้พระอรหันต์รูปอื่นๆท่านก็สามารถรู้วันตายล่วงหน้าได้เช่นเดียวกัน ในสมัยปัจจุบันท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ก็ได้บอกล่วงหน้า แก่หลวงตามหาบัวยานสัมปันโนว่าอายุแปดสิบปีจะนิพพาน สำหรับองค์ท่านพ่อลีธัมมธโร มีบทสนทนาเป็นเรื่องราว การบอกวันเวลาตายล่วงหน้าเป็นอย่างดีผู้เขียน ขอนำมาเล่าย่อๆดังนี้ ในกลางคืนวันหนึ่ง หลังจากงานฉลองกึ่งพุทธกาลที่ท่านจัดจบลงณกุฎีปุณณสถานที่วัดอโศการาม ท่านพ่อลียังร่างกายแข็งแรงกระปรี้กระเปร่า ท่านได้ปรารภกับพระอาจารย์แดงธรรมรคิโต ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ เรื่องอายุไขคือการสิ้นสุดแห่งชีวิตว่า ท่านแดง อายุห้าสิบห้าปีผมต้องตาย ชีวิตถึงคราวสิ้นสุดให้ท่านอยู่ช่วยดูแลหมู่เพื่อน ที่วัดอโศการาม เมื่อผมตายไปแล้วขอให้ท่านเป็นที่พึ่งพาอาศัยของหมู่เพื่อน การกล่าวในครั้งนี้ท่านกล่าวก่อนมรณภาพเป็นเวลาหลายปี มาจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ท่านพ่อลี ได้ไปนอนป่วยที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าธนบุรี ท่านเรียกพระอาจารย์แดงมาหาและกล่าวย้ำว่า เราอายุห้าสิบห้าปี จะลาตายแล้ว ตายยังไงครับท่านพ่อ ก็ตายขาดจากลมหายใจนะสิถามได้ ก็เราเคยบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือ ผมลืมไปแล้ว แต่เมื่อท่านพ่อทักขึ้นผมก็จำได้ ทำไมท่านพ่อจะต้องตายด้วย ท่านพ่อไม่ตายไม่ได้หรือ ท่านพ่อลีก็กล่าวว่า เราได้รับนิมนต์เขาแล้วเสียดายที่จะอยู่ต่อไปอีกไม่ได้นานเกิดมาได้มีโอกาสช่วยพระศาสนาน้อยเหลือเกิน คิดแล้วก็ยังไม่อยากตายเลย